ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องออดิโอโนเวล บทที่เจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้าศพ พลีชีพ ชาโดเป็นองครักษ์เสื้อแพรยอดฝีมืออันดับที่สองของซีหลิงหากผู้บัญชาการใหญ่ที่ชื่อจงฮั่นไม่มาด้วยตนเองเสด็จอาเก้าก็ไม่จำเป็นต้องกลัวอีกฝ่ายประกอบกับปืนที่เฟิ่งชิงเฉินมอบให้ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเขาสามารถกวาดล้างอีกฝ่ายได้อย่างง่ายดาย หลังจากจัดการกับคนขององครักษ์เสื้อแพรเป็นอันเรียบร้อยเสด็จอาเก้าเดินกลับไปยังกระท่อมเตรียมพาเฟิ่งชิงเฉินหนีแต่ในตอนนั้นเองชายชุดดำหลายคนพุ่งมาทางด้านหน้าของเขาบนร่างของชายชุดดำเหล่านี้เต็มไปด้วยน้ำมันก๊าซเมื่อเข้าใกล้เสด็จอาเก้าเสด็จอาเก้าสามารถได้กลิ่นน้ำมันอย่างชัดเจน เสด็จอาเก้ารีบหลังกลับมาทันทีไม่อยากเข้าไปยุ่งกับคนพวกนี้รีบเล็งปืนไปยังอีกฝ่ายแต่มันก็สายเกินไปแล้วชายชุดดำเหล่านั้นเผาตนเองก่อนจะถึงระยะยิงและด้วยเสียงกรีดร้องแห่งความเจ็บปวดลูกบอลเพลิงพุ่งเข้าหาเสด็จอาเก้า เสด็จอาเก้ารีบถอยหลังกลับไปทำทุกวิถีทางเพื่อไม่ให้สัมผัสกับฝ่ายตรงข้าม คนเหล่านี้มีชื่อเรียกในองครักษ์เสื้อแพรว่าเออร์เบียมคนเหล่านี้เออร์เบียมไม่กลัวตายในตอนที่พวกเขาเดินออกมาจากองครักษ์เสื้อแพรพวกเขาก็ตัดสินใจพร้อมตายสิ่งที่พวกเขาต้องทำก็คือใช้ความตายของตนเองแลกมาซึ่งผลประโยชน์ที่มากที่สุด คลืดคลืดร่างของมนุษย์ซึ่งอยู่ในเปลวไฟมีขนาดเล็กลงอย่างต่อเนื่องในขณะเดียวกันเปลวไฟก็มีขนาดใหญ่ขึ้นเสด็จอาเก้าหมดหนทางต่อต้านทำได้แค่หลบและเตะลูกไฟที่เข้ามาข้างกายของเขาออกไป เขานับถือองครักษ์เสื้อแพรแห่งซีหลิงเป็นอย่างมากเพื่อจับเขาถึงกับใช้สิ่งซึ่งเรียกว่าเออร์เบียมมากมายขนาดนี้ เข้ามาอย่างต่อเนื่ององครักษ์เสื้อแพรไม่มีวี่แววว่าจะหยุดแม้จะไม่สามารถสร้างความเสียหายให้เสด็จอาเก้าได้ตรงกันข้ามยิ่งไม่สามารถทำอะไรเสด็จอาเก้าได้ความรุนแรงของพวกเขากลับเพิ่มมากขึ้นเสียงกรีดร้องแห่งความเจ็บปวดดังขึ้นจนไปถึงหมู่บ้านในระยะไกลทำให้เหล่าชาวบ้านหวาดกลัวจนไม่กล้าออกมานอกบ้าน เฟิ่งชิงเฉินซึ่งอยู่ในกระท่อมได้ยินเสียงนี้เห็นแสงว่าผ่านดวงตาของนาง นางคาดเดาได้ทันทีว่ามันเกิดเรื่องอะไรขึ้น การฆ่าตัวตายหรือการเสียสละตนเองเพื่อผลประโยชน์ขององค์กรนั้นไม่ใช่เรื่องแปลกสำหรับนางแต่แค่คิดไม่ถึงว่าองครักษ์เสื้อแพรแห่งซีหลิงจะนำวิธีนี้ออกมาใช้ต้องบอกเลยว่าช่างเยือกเย็นเหลือเกิน ฉวยโอกาสที่เสด็จอาเก้าไม่อยู่เฟิ่งชิงเฉินฉีดยาเพื่อกระตุ้นตนเองเพื่อให้แน่ใจว่านางสามารถป้องกันตนเองได้เมื่อยาออกฤทธิ์เฟิ่งชิงเฉินลุกขึ้นจากเตียงและเตรียมเดินออกไปด้านนอก อีกฝ่ายยอมสละชีวิตของตนเองเพื่อสร้างระเบิดแห่งเปลวเพลิงขึ้นมาเกรงว่ากระท่อมหลังนี้คงไม่มีทางรอดหากนางอยู่ในกระท่อมต่อไปไม่แน่ว่านางอาจจะถูกเผาทั้งเป็น ความคิดของเฟิ่งชิงเฉินนั้นถูกต้องแต่นางช้าไปก้าวหนึ่งในตอนที่เดินออกมาหน้าประตูลูกไฟมนุษย์สองลูกซึ่งหลุดรอดจากการป้องกันของเสด็จอาเก้าได้พุ่งมายังกระท่อมปิดกั้นทางออกของเฟิ่งชิงเฉินไว้ บูม กระท่อมมุงจากเต็มไปด้วยหญ้าและไม้บวกกับฝนไม่ตกมาหลายวันกระท่อมลุกเป็นไฟในทันทีทำให้เฟิ่งชิงเฉินต้องถอยกลับเข้าไป แคกแคกเฟิ่งชิงเฉินจับมือซึ่งได้รับบาดเจ็บของนางและนอนลงบนเตียงมองไปยังคนสองคนที่ประตูถูกล้อมรอบไปด้วยไฟซึ่งโหมกระหน่ำกรีดร้องและวิ่งไปรอบๆรู้สึกเห็นใจพวกเขาอยู่ครู่หนึ่ง แต่คนพวกนี้น่าสมเพชด้วยคำสั่งของเจ้านายถึงกับต้องเสียสละอย่างไรความหมายมันไม่คุ้มค่าเอาเสียเลย กระท่อมไม้ลุกไหม้อย่างรวดเร็วเปลวไฟมีขนาดใหญ่ขึ้นอย่างต่อเนื่องด้วยลูกไฟมนุษย์ที่มีจำนวนมากขึ้นทำให้ความสามารถในการควบคุมของเสด็จอาเก้านั้นต่ำลงมีลูกไฟมนุษย์อีกสองลูกพุ่งเข้ามาทางกระท่อมปิดกั้นเส้นทางหลบหนีสุดท้ายของเฟิ่งชิงเฉินไว้ ฮือฮือเฟิ่งชิงเฉินหัวเราะอย่างขมขื่นไม่ได้หมดหวังหรือโกรธแต่อย่างใดนี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่นางตกอยู่ในทะเลเพลิง นางคุ้นชินกับมันตั้งนานแล้ว ครั้งแรกคือการเผาจวนเฟิ่งครั้งที่สองคือการเผาจวนของเจ้าเมืองครั้งนี้เป็นเพียงการเผากระท่อมชีวิตของนางช่างเต็มเปี่ยมไปด้วยเปลวไฟจริงๆนางตัดสินใจหันกลับไปหาสุเหวินชิงเพื่อเชิญช่างฝีมือจำนวนหนึ่งเพื่อสร้างจวนที่เป็นอิฐหรือปูนขึ้นมาดูว่าเปลวไฟมันยังจะใช้ได้ผลหรือไม่แต่ตอนนี้นางรับไม่ไหวแล้ว กระท่อมแห่งนี้ทำมาจากไม้มันร้อนเสียจนสามารถพรากชีวิตของนางไปได้ในทุกวินาที เฟิ่งชิงเฉินกอดผ้าห่มไว้ในอ้อมแขนและวิ่งไปยังห้องครัว นางจำได้ว่ายังมีน้ำเหลืออยู่ในถัง นางใช้ผ้าห่มชุบน้ำจนเปียกและพันรอบตัวแบบนี้มันน่าจะฝ่าออกไปได้ บ้านไม้ก็มีข้อดีของบ้านไม้คือผนังของมันไม่ทนทานหากเป็นบ้านซึ่งสร้างขึ้นมาจากปูนแน่นอนว่าต่อให้นางพุ่งออกไปชนเข้ากับกำแพงจนตายมันก็ไม่มีประโยชน์ ด้วยอาการบาดเจ็บที่มือแน่นอนว่าเฟิ่งชิงเฉินยังอยากเป็นหมอนางไม่อยากให้มือของตนเองต้องเจ็บไปมากกว่านี้ ดังนั้นเฟิ่งชิงเฉินจึงพยายามใช้มือข้างที่เหลืออยู่ของนางนำผ้าห่มลงไปในถังน้ำเพื่อทำให้มันเปียก ผ้านั้นเปียกง่ายแต่เมื่อเปียกไปแล้วนั้นยากจะยกขึ้นมาต้องรู้ก่อนว่าผ้าซึ่งเปียกน้ำนั้นมันมีน้ำหนักมากแค่ไหน แคกแคก เปลวไฟมีขนาดใหญ่ขึ้นอย่างต่อเนื่องใบหน้าของเฟิ่งชิงเฉินแดงจนน่าตกใจควันที่หนาแน่นทำให้นางไม่สามารถลุกขึ้นยืนเหมือนปกติได้แต่เฟิ่งชิงเฉินรู้ดีว่านางไม่มีเวลามาลังเลแม้ว่าจะต้องตกลงด้วยการเป็นคนพิการแต่นางก็ต้องเอาชีวิตรอดออกไปให้ได้ เฟิ่งชิงเฉินไม่สนใจอาการบาดเจ็บที่มือของตนเองเฟิ่งชิงเฉินยกมือขึ้นเพื่อนำผ้าห่มขึ้นมาจากน้ำแต่ในตอนนั้นเองมีเสียงดังเข้ามาจากด้านข้างของนางเฟิ่งชิงเฉินเงยหน้าขึ้นไปมอง คนว่าคนที่เข้ามาหาตนเองนั้นคือเสด็จอาเก้า เสด็จอาเก้า เฟิ่งชิงเฉินเจ้ารอก่อนข้าอยู่ที่นี่แล้วเสื้อผ้าด้านหลังของเสด็จอาเก้าถูกไฟไหม้และมีบาดแผลจากการถูกไฟไหม้บนร่างกายจำนวนมากหลังของเขามีอาการปวดแสบปวดร้อนแต่ในตอนนี้เขาไม่สนใจอะไรทั้งนั้นรู้แค่ว่าตนเองต้องช่วยเฟิ่งชิงเฉินออกมาให้ได้ ได้ข้าจะรอเจ้าเฟิ่งชิงเฉินรู้ดีว่าตอนนี้นางปลอดภัยแล้วและนางก็ไม่อยากทำให้แขนของตนเองได้รับบาดเจ็บไปมากกว่านี้ ดังนั้นนางจึงนั่งพิงถังไม้และรอการช่วยเหลือจากเสด็จอาเก้า เสด็จอาเก้าพุ่งเข้ามาด้านหน้าเฟิ่งชิงเฉินโดยปราศจากความกลัวตอนที่กำลังจะพาเฟิ่งชิงเฉินออกไปเฟิ่งชิงเฉินพูดกับเสด็จอาเก้าว่าเอาผ้าห่มพวกนี้พันรอบร่างกายของพวกเราไว้ ไม่อย่างนั้นหากพวกเขาออกไปแบบนี้พวกเขาอาจจะได้รับบาดเจ็บอย่างง่ายดายและร่างกายของเสด็จอาเก้าเองก็มีบาดแผลไฟไม่อยู่แล้ว อือ เสด็จอาเก้าไม่ได้ถามถึงเหตุผลนำผ้าห่มขึ้นมาห่อร่างของเฟิ่งชิงเฉินเอาไว้จากนั้นอุ้มนางขึ้น เจ้าเฟิ่งชิงเฉินผงะคิดไม่ถึงว่าเสด็จอาเก้าจะใช้ผ้าห่มคลุมร่างของนางไว้เพียงลำพังแล้วตัวของเสด็จอาเก้าจะเป็นอย่างไร ไม่มีเวลาแล้ว ออกไปค่อยว่ากัน มันไม่มีเวลาแล้วจริงๆกระท่อมจะถล่มลงมาอยู่แล้วหากพวกเขายังไม่ออกไปตอนนี้เกรงว่าคงต้องนอนจมอยู่ในทะเลเพลิง ด้านหน้าเต็มไปด้วยทะเลเพลิงแต่เสด็จอาเก้าก็ปราศจากซึ่งความกลัวอุ้มเฟิ่งชิงเฉินขึ้นและฝ่าออกไป บูม ในตอนที่พวกเขาออกมากระท่อมก็พังทลายลงพอดีเปลวไฟแผดเผาไม่เห็นแม้แต่ร่างของชาโดนี่คือโชคดีของเสด็จอาเก้าเรื่องจากกระท่อมมีขนาดเล็กไม่อย่างนั้นพวกเขาคงหนีออกมาไม่ทัน ทันทีที่ออกมาจากทะเลเพลิงเสด็จอาเก้ากลิ้งตัวไปด้านหน้าพร้อมกับเฟิ่งชิงเฉินในอ้อมแขนของเขาไฟบนร่างกายของเขาดับลงมองไปรอบๆเสด็จอาเก้าพบว่ายังมีคนหลงเหลืออยู่เขาไม่กล้าหยุดการเคลื่อนไหวกลิ้งต่อไปอย่างต่อเนื่องจนกระทั่งหมดหนทางจะไปต่อเขาถึงหยุดตัวลงและในตอนนั้นก็พบว่ามีใบมีดอันเยือกเย็นกำลังจ่อมาที่ตนเองอยู่ คือเสด็จอาเก้าไม่เปิดโอกาสให้อีกฝ่ายได้พูดออกมาเขายกมือขึ้นและยิงหัวฝ่ายตรงข้าม เจ้าโง่ในเวลาแบบนี้ยังคิดจะจับข้าอยู่อีกอย่างนั้นหรือ เสียงล้มตัวลงดังขึ้นอีกฝ่ายพูดออกได้เพียงแค่คำว่าตรง ร่างของเขาก็ล้มลงพื้น เสด็จอาเก้าไม่แม้แต่จะมองว่าอีกฝ่ายเป็นใคร เขานำผ้าห่มซึ่งคลุมร่างของเฟิ่งชิงเฉินออกจากนั้นอุ้มนางขึ้นมาพร้อมกล่าวว่าเป็นอย่างไรบ้าง ยังไม่ตายเฟิ่งชิงเฉินยิ้มอย่างอ่อนแรง ตลอดการเดินทางที่ผ่านมามือสังหารไม่สามารถทำอะไรนางได้คิดไม่ถึงว่าเมื่อมาถึงซีหลิงจะถูกองครักษ์เสื้อแพรทำให้ทรมานถึงขนาดนี้ อ่าพวกเราไปกันเถอะขอแค่ยังมีชีวิตอยู่ก็เพียงพอแล้ว เสด็จอาเก้าอุ้มเฟิ่งเชิงเฉินและเดินทางไปยังที่พักชั่วคราวของจั่วอัน แม้ว่าโจอันจะไม่เหมือนมือสังหารทั่วไปที่อาศัยอยู่ในโลกมืดมาตลอดชีวิตแต่ในฐานะมือสังหารคนหนึ่งโจอันไม่ชอบสถานที่ซึ่งมีคนพลุกพล่านแม้แต่ในตงหลิงเขายังอยู่ในสถานที่ซึ่งห่างไกลแต่มันก็ไม่ได้ไกลไปจากกระท่อมของเสด็จอาเก้า โจอันไม่เคยปกปิดที่อยู่อาศัยของเขาและไม่สนใจว่าศัตรูจะตามล่าตนเองแต่เขาไม่เคยคิดมาก่อนว่าจะมีวันที่เสด็จอาเก้าอุ้มศพเฟิ่งชิงเฉินมาหาเขา ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องออดิโอโนเวล บทที่เจ็ดร้อยเจ็ดสิบหกพักชั่วคราว สองแสน แผ่นทองมาส่งถึงที่ โจอันคุ้นชินกับชีวิตที่มีศัตรูตามมาแก้แค้นตนเองมานานแล้วขอแค่สัมผัสได้ถึงลมหายใจที่แปลกๆซึ่งกำลังเข้าใกล้ที่พักของเขาโจอันก็สามารถรับรู้ได้ทันที อีกอย่างเสด็จอาเก้าก็ไม่ได้ปกปิดร่องรอยของตนเองแต่อย่างใดหากโจอันยังไม่รู้ถึงการมาของเสด็จอาเก้าแบบนั้นเขาก็คงไม่คู่ควรกับอาชีพมือสังหาร โจอันขวางอยู่หน้าประตูไม่ได้ลงมือและไม่ปล่อยให้เสด็จอาเก้าเดินเข้าไปเสด็จอาเก้าเองก็ไม่พูดอะไรจ้องมองโจอันอย่างนิ่งสงบซึ่งตรงกันข้ามกับความวิตกกังวลในใจของเขาอย่างสิ้นเชิง เสด็จอาเก้าคุ้นเคยกับสถานการณ์เช่นนี้ดีโจอันเองก็คุ้นเคยกับความเงียบทั้งสองคนจ้องหน้ากันอยู่นานโดยไม่พูดอะไรราวกับกำลังแข่งกันว่าความอดทนของใครมากกว่า เคยได้ยินมาว่าโจอันเคยไม่พูดอะไรเป็นระยะเวลาสามเดือน ดังนั้นเขาจึงไม่กลัวเสด็จอาเก้าอีกอย่างต่อให้ร้อนรนคนที่ร้อนรนก็ไม่น่าใช่เขา แต่ตอนที่เห็นแววตาอันล้ำลึกของเสด็จอาเก้าเปลี่ยนเป็นดวงตาอันเยือกเย็น โจอันรู้สึกว่ากำลังถูกสายตาอันน่าหวาดกลัวของอาจารย์จ้องมองอยู่ ร่างกายของโจอันสั่นเทาเขาเลิกต่อสู้อย่างไร้ความหมายกับเสด็จอาเก้าแต่เขาก็ไม่เต็มใจที่จะยอมรับความพ่ายแพ้ไปทั้งแบบนี้แววตาของโจอันจับจ้องไปยังร่างของเฟิ่งชิงเฉินขมวดคิ้วและถามออกมาว่าเสด็จอาเก้า นี่กำลังนำสองแสนแผ่นทองมามอบให้ข้าอย่างนั้นหรือ สองแสนแผ่นทองนั้นหมายถึงเฟิ่งชิงเฉินซึ่งหมายถึงชีวิตของนาง เจ้ารับไหวอย่างนั้นหรือเสด็จอาเก้าเลิกคิ้วขึ้นแม้จะไม่ได้ปล่อยจิตสังหารออกมาแต่โจอันรู้ดีว่าเสด็จอาเก้าไม่ชอบที่เขาพูดถึงเรื่องนี้ เอาล่ะไม่พูดก็ไม่พูดโจอันยักไหล่ปกติแล้วเขาก็ไม่ใช่คนพูดเก่งเขาไม่จำเป็นต้องไปเปิดจุดของเสด็จอาเก้าโจอันไม่สนใจเสด็จอาเก้ามาหาถึงที่แน่นอนว่าต้องมีเรื่องให้ช่วยเขาไม่จำเป็นต้องลดตัวลงไปด้วยตนเอง โจอันยืนกอดอกพิงประตูด้วยท่าทางเกียจคร้านมองมายังเสด็จอาเก้าอย่างนิ่งสงบต้องการดูว่าเสด็จอาเก้าจะพูดอะไรออกมา ในโลกของโลกนักสังหารไม่มีใครเรียกชื่อของเฟิ่งชิงเฉินพวกเขาต่างเรียกเฟิ่งชิงเฉินว่าสองแสนแผ่นทองนี่มันทำให้ผู้คนรู้สึกตื่นเต้นกระตือรือร้นจะฆ่าเมื่อได้พบและคำถามที่พบบ่อยก็คือสองแสนแผ่นทองตายไปแล้วหรือยังไม่ก็สองแสนแผ่นทองอยู่ที่ไหน ด้วยเหตุนี้สามารถเห็นได้ทันทีว่าสำหรับมือสังหารแล้วเฟิ่งชิงเฉินน่าดึงดูดมากเพียงใดหากไม่มีเสด็จอาเก้าอยู่ด้วย เขาคงตัดคอของเฟิ่งชิงเฉินไปตั้งนานแล้ว เสด็จอาเก้ารู้ดีว่าโจอันเป็นคนอย่างไรชีวิตนี้ของเขาเอาแต่หมกมุ่นอยู่กับอาวุธของสิ่งอื่นเขาไม่เคยเห็นอยู่ในสายตา ดังนั้นเสด็จอาเก้าจึงโยนปืนมือให้โจอันและกล่าวว่าข้าและเฟิ่งชิงเฉินขอพักอยู่กับเจ้าชั่วคราว ได้ไม่มีปัญหาส่วนจะเป็นหรือตายนั้นไม่เกี่ยวกับข้าโจอันคว้าปืนไว้ทำการศึกษาทันทีเสด็จอาเก้าอุ้มเฟิ่งเชิงเฉินเดินเข้าไปด้านในเขาก็ไม่ได้ขวางเอาไว้หรือพูดอีกอย่างก็คือเขาไม่ได้สนใจเลยแม้แต่นิดเดียว เมื่อเฟิ่งชิงเฉินรู้ถึงนิสัยของโจอันนางสงสัยเป็นอย่างมากว่าโจอันมีชีวิตรอดมาได้อย่างไรสุดท้ายตอนนี้ถึงได้รู้ว่าโจอันมีความสามารถที่รับรู้ถึงอันตรายโดยธรรมชาติและมีความสามารถในการป้องกันตนเองของมือสังหารอยู่ เสด็จอาเก้าและเฟิ่งชิงเฉินเข้ามาอาศัยอยู่ในที่พักของโจอันทำให้เหล่าองครักษ์เสื้อแพรไม่พบเห็นร่องรอยของพวกเขามาเป็นเวลาหลายวัน เนื่องจากใครก็ตามที่มีความสามารถต่างรู้ดีว่าเฟิ่งชิงเฉินมีมูลค่าสูงสุดในโลกของมือสังหารต่อให้พวกเขาตายก็คงคิดไม่ได้ว่าเสด็จอาเก้าพาเฟิ่งชิงเฉินซึ่งได้รับบาดเจ็บมาพักอาศัยอยู่ที่บ้านของโจอัน นี่ไม่ใช่แกว่งเท้าหาเสี้ยนอย่างนั้นหรือแต่ ช่วงนี้หลายคนทำตัวแปลกประหลาดเสด็จอาเก้ากล้าเข้ามาอาศัยโจอันก็ไม่ลงมือสังหารเฟิ่งชิงเฉินปล่อยให้เฟิ่งชิงเฉินพักฟื้นอยู่ในบ้านของเขานำยาและอาหารที่เขารวบรวมไว้เป็นอย่างดีกินเข้าไปเหมือนขนม เอาเธอในความเป็นจริงโจวันผู้คลั่งไคล้ในอาวุธได้อยู่ในห้องทดลองของตนเองมาเป็นระยะเวลาห้าวันโดยไม่ออกมาด้านนอก เห็นได้ชัดว่าเด็กคนนี้คลั่งไคล้ในอาวุธมากแค่ไหนเขาไม่ได้ถามเสด็จอาเก้าด้วยซ้ำว่าเสด็จอาเก้ามอบปืนกระบอกนี้ให้กับเขาหรือว่าให้เขายืมไปศึกษาเพียงเท่านั้น ต้องบอกเลยว่าโจอันใช้ชีวิตอยู่ในซีหลิงได้ไม่เลวเสด็จอาเก้าและเฟิ่งชิงเฉินพักอยู่ในบ้านของเขามาเป็นเวลาห้าวันองครักษ์เสื้อแพรถึงจะค้นพบร่องรอยบางอย่าง โดยไม่คาดคิดเมื่อองครักษ์เสื้อแพรยืนยันข้อมูลว่าเป็นความจริงเตรียมพร้อมจะลงมือรอยคล้ำใต้ดวงตาตาแดงผอมแห้งแต่โจอันกลับเต็มไปด้วยความตื่นเต้นเขาเดินออกมาจากห้องวิจัยพร้อมกับชิ้นส่วนที่กระจัดกระจาย โจอันตื่นเต้นเป็นอย่างมากเขาอยากจะคุยกับเฟิ่งชิงเฉินซึ่งเป็นเจ้าของปืนสุดท้ายกลับพบว่าบ้านของตนเองถูกล้อมไปด้วยองครักษ์เสื้อแพร ใบหน้าของเขาเยือกเย็นขึ้นทันทีปล่อยจิตสังหารอันรุนแรงไปยังพวกขององครักษ์เสื้อแพร จิตสังหารของโจอันนั้นทรงพลังเป็นอย่างมากผู้ที่เคยเห็นฉากอันน่ากลัวและผ่านการต่อสู้มามากมาย แต่เมื่อเผชิญหน้ากับจิตสังหารของโจอันกลับอดไม่ได้ที่จะตัวสั่นฝืนก้าวไปด้านหน้าคุณชายโจข้าได้รับคำสั่งให้มาจับตัวผู้หลบหนีคุณชายโจโปรดให้ความร่วมมือ อีกฝ่ายให้เกียรติมากแต่โจอันไม่ไว้หน้าอีกฝ่ายเลยแม้แต่น้อยอย่ามาเรียกข้าว่าคุณชายโจอยากขอความร่วมมือก็ให้ไปขอกับแม่ของเจ้าอย่าเข้ามายุ่งในพื้นที่ของข้า เห็นได้ชัดว่าไม่ยอมให้อีกฝ่ายเข้ามาอย่างน้อยก่อนที่โจอันจะรู้ถึงเหตุผลที่ชัดเจนเขาก็ไม่มีทางยอมปล่อยให้คนพวกนี้ทำร้ายเฟิ่งชิงเฉิน คุณคุณชายโจเสด็จอาเก้าแห่งตงหลิงแอบเข้ามาในประเทศของเราด้วยเจตนาชั่วร้ายจักรพรรดิสั่งให้องครักษ์เสื้อแพรมากำจัดเขาคุณชายโจข้ามาที่นี่เพราะคำสั่งขอคุณชายโจโปรดอย่าทำให้พวกข้าต้องลำบากใจรองหัวหน้าของอีกฝ่ายกล่าวออกมา คนอื่นไม่รู้แต่พวกเขาที่เป็นองครักษ์เสื้อแพรรู้คุณชายโจคือลูกชายขององค์หญิงจางกับอัครมหาบดีฝ่ายซ้าย องค์หญิงจางมีลูกชายเพียงคนเดียวแม้จะไม่ยอมรับว่าเป็นลูกในไส้ของตนเองแต่ก็รักและห่วงใยเป็นอย่างมาก ส่วนอัครมหาเสนาบดีฝ่ายซ้ายไม่ว่าเห็นแก่หน้าขององค์หญิงจางหรือว่าเป็นเพราะรักลูกชายของเขาเขาไม่เคยทำให้โจอันต้องเจ็บปวด น่าเสียดายตั้งแต่ที่โจอันบูชานักฆ่าเป็นอาจารย์โดยพื้นฐานแล้วเขาต้องออกจากซีหลิงตัดขาดกับซีหลิงเขาไม่ต้องการความช่วยเหลือจากซีหลิงตรงกันข้ามมีแต่ซีหลิงต้องการความช่วยเหลือจากเขาเพื่อสังหารคนที่หมายหัว โจอันไม่มีแนวคิดเกี่ยวกับอำนาจของจักรวรรดิและคำพูดของรองหัวหน้าทำให้ความอดทนของเขาใกล้จะหมดลงเขาพูดด้วยใบหน้าบูดบึ้งว่ามันไม่ใช่เรื่องของข้าพวกเจ้าไสหัวไปไม่ก็บุกเข้ามา มือสังหารไม่มีความผูกพันกับประเทศเขารู้จักเพียงแค่เงินอีกอย่างนอกจากซีหลิงจะมอบฐานะลูกนอกสมรสให้เขาแล้วยังมอบอะไรอย่างอื่นให้เขาอีก คุณชายโจข้าข้ารองหัวหน้าจะร้องไห้ออกมาอยู่แล้วไม่ต้องพูดว่าเขาไม่สามารถเอาชนะโจอันได้ต่อให้เขาสามารถเอาชนะได้เขาก็ไม่กล้าลงมือหากทำให้โจอันเกิดอันตรายไม่ว่าจำเป็นองค์หญิงจางหรืออัครมหาเสนาบดีฝ่ายซ้ายก็ไม่มีทางปล่อยเขาไปอย่างแน่นอน เขาเป็นแค่หนึ่งในสี่รองหน้าขององครักษ์เสื้อแพรไม่สามารถอธิบายหรือชี้แนะแก่บุคคลผู้ยิ่งใหญ่ได้และไม่มีอำนาจมากพอในการจัดการกับองค์หญิงจางและอัครมหาบดีฝ่ายซ้าย ฮึโจอันไม่เห็นท่าทางอันน่าสงสารของอีกฝ่ายอยู่ในสายตาอย่าคิดว่าเขาไม่สนใจเรื่องของประเทศชาติแล้วเขาจะไม่รู้ว่าเกิดเรื่องอะไรขึ้น ผู้บัญชาการแห่งองครักษ์เสื้อแพรต้องการนำตัวของเสด็จอาเก้าไปเพื่อสร้างผลงานให้จักรพรรดิได้เห็นแต่ความเป็นจริงแล้วจักรพรรดินั้นไม่เห็นด้วยก็ไม่ได้ว่าอะไรแค่โจอันเข้าใจเสด็จอาเก้าและเฟิ่งชิงเฉินมากกว่าจักรพรรดิ หากไม่ใช่เพราะความตั้งใจของทั้งสององครักษ์เสื้อแพรไม่มีทางพบร่องรอยของพวกเขาอย่างแน่นอนต้องรู้ก่อนว่าเสด็จอาเก้าเฟิ่งชิงเฉินและหวังจินหลิงนั้นมาจากตงหลิงตลอดการเดินทางไม่มีใครรับรู้ถึงตัวตนของพวกเขาแค่นี้ก็รู้แล้วว่าความสามารถในการซ่อนพรางของพวกเขานั้นมากแค่ไหน และมีแค่องครักษ์เสื้อแพรกลุ่มนี้เท่านั้นที่คิดว่าตนเองเป็นผู้พบร่องรอยของเสด็จอาเก้าและสามารถจัดการกับพวกเขาได้ โจอันรู้ว่าในระยะเวลาอันสั้นอีกฝ่ายไม่มีทางลงมือไม่สนใจคนขององครักษ์เสื้อแพรพวกนี้ เขาเดินเข้าไปหาเสด็จอาเก้าและเฟิ่งชิงเฉินโดยตรง สีหน้าของรองหัวหน้าองครักษ์เสื้อแพรดูขมขื่นไม่รู้ว่าควรทำเช่นไรดีทำได้เพียงเฝ้าระวังและจับตาดูที่พักของโจอันต่อไปและส่งให้คนไปรับคำสั่ง เรื่องที่เกิดขึ้นด้านนอกแน่นอนเสด็จอาเก้าและเฟิ่งชิงเฉินรับรู้เป็นอย่างดีเมื่อเห็นโจอันสามารถขับไล่คนพวกนั้นออกไปได้โดยคำพูดเพียงไม่กี่คำเฟิ่งชิงเฉินก็กล่าวออกมาอย่างไม่เต็มใจว่ามองไม่ออกเลยว่าในซีหลิงโจอันจะมีสถานะสูงส่งถึงเพียงนี้ ไม่เกี่ยวกับสถานะไม่มีใครคิดจะทำให้โจอันขุ่นเคืองการตกเป็นเป้าหมายของมือสังหารชั้นยอดเป็นเรื่องอะไรที่แย่มากศิลปะการต่อสู้ของโจอันอาจไม่ดีเท่าที่ควรแต่ทักษะการลอบสังหารของเขานั้นไม่เป็นรองใครเมื่อตกเป็นเป้าหมายของโจอันมันก็ไม่ต่างอะไรกับการตายไปแล้ว ปังโจอันเตะประตูและเดินเข้ามาหาเสด็จอาเก้าและเฟิ่งชิงเฉินโดยไม่สนใจคำพูดของพวกเขาเขาไม่ใช่คนโง่ที่จะไม่รู้แม้กระทั่งว่าทำไมองครักษ์เสื้อแพรถึงไม่กล้ายั่วยุเขา เหตุผลนั้นมันก็คงหนีไม่พ้นถึงเรื่องที่เขาเป็นลูกชายขององค์หญิงจาง หากแม่ของเขารักเขาจริงนางคงไม่โยนเขามาให้คนรับใช้ นางคงไม่เมินเขาในตอนที่เขาถูกกลุ่มของมือสังหารพาตัวไปโดยไม่ถามหรือไม่รับฟังหากไม่ใช่เพราะชื่อเสียงของเขาในช่วงเวลาที่ผ่านมาแม่ของเขาก็คงจำเขาไม่ได้ พวกเจ้าจะไปเมื่อไหร่โจอันกัดฟันสองคนนี้อยู่บ้านของตนราวกับเป็นคนในครอบครัวดูสบายกว่าตนเองเสียอีก เจ้านำปืนกระบอกนั้นคืนให้ข้าเมื่อไหร่พวกข้าก็จะไปเมื่อนั้นเสด็จอาเก้ากล่าวออกไปอย่างใจเย็น คืนให้เจ้าเจ้าฝันไปหรือเปล่าของสิ่งนี้เป็นของข้านี่เป็นสิ่งที่พวกเจ้าต้องจ่ายให้ข้าเมื่อมาอยู่ที่นี่โจอันเพิ่งรู้สึกตัวว่าระหว่างพวกเขาดูเหมือนจะมีสิ่งกีดขวางกั้นอยู่ตั้งแต่แรกจนถึงตอนนี้เสด็จอาเก้าไม่เคยพูดว่าจะยกปืนกระบอกนี้ให้เขา หน้าเลือดใบหน้าที่ดูกังวลของโจอันในตอนแรกตอนนี้มันชัดเจนขึ้นมากใบหน้าขาวซีดราวกับศพร่างกายของเขาปล่อยรัศมีแห่งความกลัดกลุ้มใจออกมา มันช่างน่าสยองขวัญ เสด็จอาเก้าไม่เห็นโจวันอยู่ในสายตาเขาใช้ส้อมเสียบผลไม้ชิ้นหนึ่งป้อนเข้าไปในปากของเฟิ่งชิงเฉินขมวดคิ้วพร้อมพูดว่าโจอันเจ้าเข้าใจอะไรผิดไปหรือเปล่าข้ายังไม่เคยพูดแม้แต่ครั้งเดียวว่าจะยกปืนกระบอกนี้ให้เจ้า แค่ให้เจ้าเก็บรักษาไว้ชั่วคราวเท่านั้นตอนนี้ถึงเวลาคืนแล้วหรือเปล่า เสด็จอาเก้ายื่นฝ่ามือออกมาทางด้านหน้าของโจอันมันเหมือนกับการบังคับ โจอันรู้ดีว่าการโต้เถียงทางวาจากับเสด็จอาเก้าเขาจะต้องพ่ายแพ้อย่างไม่ต้องสงสัยรู้ว่าการโต้เถียงทางวาจากับเสด็จอาเก้าอย่าคิดว่าข้าไม่กล้าสังหารพวกเจ้า โจอันกัดฟันด้วยความโกรธเขาไม่เคยเห็นคนไร้ยางอายเช่นนี้นี่เป็นตัวอย่างทั่วไปของการข้ามแม่น้ำและรือสะพานแต่เขาคิดไม่ถึงว่าจะมาถูกเสด็จอาเก้าหลอกในวันนี้ สู้จนตัวตายหากต้องการสังหารเสด็จอาเก้าและเฟิ่งชิงเฉินมันไม่ใช่เรื่องยากสำหรับโจอันเรื่องนี้เสด็จอาเก้ารู้ดีแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเขาจะกลัวโจอัน เสด็จอาเก้าป้อนอาหารให้เฟิ่งชิงเฉินต่อไปพร้อมพูดกับโจอันว่าโจอันเจ้ารู้ถึงพลังทำลายของระเบิดเทียนเหลยหรือไม่ ระเบิดเทียนเหลยเจ้าคิดจะทำอะไรหัวใจของโจอันสั่นสะท้านเขารู้สึกได้ทันทีว่าเสด็จอาเก้ากำลังบีบคอเขาเขามองไปยังเสด็จอาเก้าด้วยความเกลียดชังตรงหลิงจิ๋วเสด็จอาเก้าเป็นมือสังหารเฉกเช่นพวกเขาคุกคามผู้คนซึ่งมันน่ารังเกียจเกินไป มันก็เป็นอย่างที่เจ้าคิด เจ้าสุดยอดมากก็จริงข้าทำอะไรเจ้าไม่ได้แต่สิ่งที่เจ้ากำลังศึกษาอยู่ไม่ว่าจะเป็นอาวุธหรือสถานที่ทั้งหมดจะต้านความรุนแรงของระเบิดเทียนเหลยได้อย่างนั้นหรือ นี่เป็นภัยคุกคามภัยคุกคามโดยสมบูรณ์เสด็จอาเก้าใช้สิ่งที่โจอันรักมากที่สุดในการข่มขู่เขาโจอันสุดจะกลั้นชักดาบออกมาและชี้ไปยังเสด็จอาเก้าเจ้ากล้าอย่างนั้นหรือ ชั่วพริบตาอุณหภูมิในห้องลดลงอย่างมากเสด็จอาเก้าและเฟิ่งชิงเฉินเชื่อหากพวกเขากระตุ้นโจอันไปมากกว่านี้โจอันจะต้องลงมือสังหารพวกเขาเป็นแน่ แต่เขาไม่มีทางปล่อยเปิดโอกาสให้โจอันเฟิ่งชิงเฉินไม่สนใจจิตสังหารของโจอันนางหยิบผ้าด้านข้างขึ้นมาเช็ดปาก เสด็จอาเก้าโกรธจนหน้าดำงั้นปล่อยให้นางรับบทเป็นคนดีแล้วกัน วันนี้พวกเขาจะต้องชักจูงโจอันให้จงได้ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพียงแค่หนึ่งคอมเมนต์หนึ่งไลค์หนึ่ง subscribe ของท่านก็เป็นการส่งกำลังใจให้กับทางช่องในการทำคลิปใหม่ๆแล้วครับขอบคุณครับ สนับสนุนช่องได้โดยการไม่กดข้ามโฆษณาหรือกด Super Thanks ก็ได้ครับ และสามารถติดตามข่าวสารต่างๆของทางช่องได้ที่ชุมชนของช่อง ออดิโอโนเวล ครับ